วิธีตรวจสอบสิทธิผู้มีสิทธิเลือกตั้งในมือถือแบบง่ายๆ วันนี้มีมาแชร์กันค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กำลังใจช่อง chutinan channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง chutinan channel อีกแล้วนะคะ วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะคะ และวันนี้นะคะ เราก็มีวิธีการตรวจสอบสิทธิ์เลือกตั้งมาฝากทุกคนด้วยนะคะ เพียงแค่เรามีมือถือนะคะ หรือว่าสมาร์ทโฟน แล้วก็หมายเลขบัตรประชาชน เราก็สามารถเช็คสิทธิ์เลือกตั้งได้แล้วนะคะ ว่าเขตเลือกตั้งที่เราจะไปใช้สิทธิ์นั้นอยู่ตรงไหน เรามาดูพร้อมกันเลยค่ะ เริ่มจากเข้าไปที่ Google นะคะ จากนั้นก็พิมพ์คำว่าตรวจสอบสิทธิ์เลือกตั้งค่ะ จากนั้นจะมีเว็บไซต์ขึ้นมานะคะ ให้เราเลือกเว็บไซต์แรกตรงนี้นะคะ start dot bora dot dopa dot go dot th แล้วก็จะมีคำว่าตรวจสอบรายละเอียดผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ตรงนี้นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ เมื่อเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ ก็จะมาที่หน้านี้ ให้เราใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก ตรงช่องว่างตรงนี้ได้เลยนะคะ เมื่อใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนเสร็จแล้ว ให้เรากดตรงคำว่าตรวจสอบค่ะ จากนั้นก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ภาพอาจจะไม่เหมือนกัน แต่เขาจะเช็คว่าเราไม่ใช่หุ่นยนต์นะคะ เขาจะให้เราเลือกรูป รถจักรยานยนต์นะคะ เราก็กดไปตรงภาพทุกภาพเลยนะคะ ที่มีรถจักรยานยนต์ ในแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะ เขาจะกำหนดภาพมา แล้วก็ให้เราเลือกภาพตามที่เขากำหนด จากนั้นเมื่อเลือกแล้วเราก็กดยืนยันค่ะ เมื่อกดยืนยันแล้วนะคะ ระบบก็จะแชร์วันที่เลือกตั้ง และก็ชื่อ ของคนที่เช็คสิทธิ์นะคะ ตามหมายเลขบัตรประชาชน เขตเลือกตั้ง แล้วก็หน่วยเลือกตั้ง รวมถึงสถานที่เลือกตั้ง แล้วก็ลำดับที่บัญชีรายชื่อด้วยนะคะ เป็นแบบนี้เลย เพื่อนๆสามารถเข้าไปเช็คได้ง่ายๆเลยนะคะ สามารถทำได้ง่ายๆในมือถือเลยนะคะ ก่อนจบคลิปในวันนี้อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะคะทุกคนในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง chutinan channel ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ทำคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ